นั่งเฉลี่ยกับทุกอย่างกับเฉลี่ยกับซีรีส์เฉลี่ยกับเพลงเฉลี่ยกับทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย พอมานั่งเฉลี่ยมันก็เลยเหมือนยังไม่ได้ทำมันจริงๆเงี้ยถ้าพูดจริงๆผมอะยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเองเลยนะถ้าให้ผมแบบนับนะที่แบบเป็นเพลงที่เป็นตัวผมจริงๆอะเพราะที่ผ่านมาผมร้องเพลงแต่เพลงประกอบซีรีส์ใช่ไหมครับยังไม่เคยมีเพลงเป็นของตัวเองเลยที่เป็นแนวเราจริงๆอย่างเงี้ยครับ
อันนี้พูดใครเนี่ย
นี่พูดกับแฟนคลับแม่ <chuckles>
เอาหัวเราะดิโดนด่า
อ้าวอ้าวตายไม่เป็นไรใช่
แล้วเอาแค่ตอนนี้ก็ได้น้องจุงอยากไปสุดในด้านไหนเอาแค่ตอนนี้ก็ได้
ไม่สุดในด้าน
ช่วงนี้
ตอนนี้เหรอ
อืม
ไม่รู้เลยครับ <chuckles>
<chuckles>
พูดตรงๆอาจจริงๆอาจจะไม่มีคำตอบอาจสำหรับผมสำหรับผมตอนนี้ผมอาจจะไม่มีคำตอบที่ดีที่สุดแต่แบบเหมือนตอนนี้ได้ทำอะไรก็เหมือนอยากจะทำให้เต็มที่ไปก่อนเลยครับเพราะว่าบางครั้งนอกจากเขาเรียกว่าอะไรอะนอกจากความสามารถที่เรามีแล้วอะไรเงี้ยผมเชื่อว่ามันต้องมีโอกาสด้วยในการที่เราจะได้ทำมันถ้าเราไม่มีโอกาสก็คือแค่เราต้องทำตัวให้เราพร้อมตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบทำแบบทุ่มสุดตัวทำสุดตัวแล้วมันจะได้เลยสุดท้ายทุ่มสุดตัวเท่าไรเหนื่อยแค่ไหนก็ตามต่อให้ใครจะรู้หรือใครไม่รู้สุดท้ายถ้าไม่มีโอกาสก็คือก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีนึกออกเปล่า
อืม
เข้าใจเพราะว่ามันไม่มีใครเห็นใช่ไหมไปเห็นเป็นแบบผลที่มัน success ออกมาถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีโอกาสเข้า
ใช่ส่วนมากส่วนจริงๆนะส่วนมากคนจะเห็นในสิ่งที่มันอยู่ตรงปลายแล้วอะแต่จะไม่มีใครมานั่งมาเห็นมันจะไม่มีใครมาเห็นแบบ process ในการกว่าจะเป็นปลายมันต้องผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยมันต้องทำอะไรมาบ้างซึ่งผมว่าในการแบบออกเดินทางอะผมว่าจุดหมายมันก็สำคัญแหละแต่ผมเชื่อว่าระหว่างทางมันสำคัญกว่าเยอะเลยอะว่ากว่าจะเป็นเราในทุกวันเนี้ยมันต้องแบบมันต้องผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แต่ว่าเอาจริงในเชิงแง่บวกหรือแง่ลบก็ได้นะครับหมายถึงแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปในทางแบบสมมุติคนเรามันมักจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับในแบบในช่วงวัยต่างๆนานาต่อให้จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีหรือว่าไปในทิศทางที่ไม่ดีอะจะไม่มีใครมานั่งบอกว่าเราไปเจออะไรมานะแต่มีจะแต่คนจะแค่
อืม
judge แค่ตรงปลายว่า ทำไมมันเป็นคนอย่างงี้วะนึกออกเปล่านึกออกเปล่า
อืม
สมมุติว่าวันหนึ่งเราไปทำงานใช่ไหมเราไปที่ทำงาน เรานั่งเศร้าอยู่ เขาก็จะบอกว่าเศร้าทำไมทำงานดิ เออ มันใช่เวลาที่ต้องมานั่งเศร้าไหมแต่มันจะไม่มีใครบอกว่าแบบ เออ เออวันนี้เศร้าเหรอไปโดนอะไรมาหรือเปล่าอะไรหรือไม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้าย บอสก็จะบอกว่า เออมันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะก็ทำงานไปสิ นึกออกเปล่า
อืมอืม
สุดท้ายมันจะไม่มีใครมานั่งสนใจเราอยู่ดี
อืม เป็นตัวเราเองที่แบบ ที่เข้าใจตัวเองที่สุดอะ
ใช่ๆๆๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อย่าลืมว่าเราแบบเดินทางมาไกลแค่ไหนแล้ว
อืม
เพื่อสิ่งที่เราต้องการ ใช่แล้วเราจะแบบไม่หยุดท้อเราจะไม่หยุดท้อเราจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับใช่ ท้อได้ล้มได้ลุกได้ ผมเชื่ออย่างงั้น ไม่มีใครผมเชื่อว่า ที่แบบ มันไม่ผมเชื่อว่าบนโลกนี้ไม่มีใครที่เรียนรู้ไม่ได้เพราะว่า มนุษย์เราเป็นสิ่งที่แบบฉลาดอะเข้าใจเปล่า หรือว่าต่อให้ไม่ฉลาดหรือว่าอันนี้แค่ไหนสุดท้ายผมเชื่อว่า
อืม
ทุกคนเรียนรู้ได้ จริงไหม
ถูก ถูก
เข้าใจ
นี่ ไลฟ์โคชนะ
จริง คือ
สุด
ที่แบบพูดอยู่เนี่ยไม่เราไม่ได้เป็นไลฟ์โคชหรือว่าเป็นอะไรเลยนะหมายถึงแบบ ทุกอย่างมันก็แค่แบบมันก็คือความจริงอะ
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่เราเจอ อยู่ในทุกๆวันแหละ ไม่ใช่แบบประสบการณ์ของใคร มันเป็นประสบการณ์ของเราใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมพี่แบบสมมุติว่า คือรคนเรามันก็ต้องเรียนรู้ กับทุกอย่าง
ถูก ใครจะเก่งมาตั้งแต่เกิดเนาะ
อืม ใครจะเก่งเท่าแม่เราล่ะ
ถูก แม่เราเก่งที่สุดอยู่แล้ว
จริง
ใช่
<chuckles>
<chuckles> แล้วจงจะให้คนอื่นขึ้นมาพูดอีกไหมครับ
ไหนมีใครอยากจะถามอะไรไหมครับ จะ5 ทุ่มแล้วเอ๊ยจะเที่ยงคืนแล้ว
อุ้ยเพิ่งเห็นเวลา
อะผมเอาคนมาสักอีกสักสองคนแล้วกันแล้วก็ส่งแล้วนะครับ อะสอง หนึ่ง สองก็ได้อะ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับอ้าว
ฮัลโหลค่ะ
ครับ ครับ
แป๊บนะ แป๊บนึง อ๋อใครอยากพูดก่อนไหมคะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลค่ะ จุงได้ยินไหม
ได้ยินไหมครับอันนี้คุณปรีปรีอะครับ
ใช่
ทำไมชื่อปรีปรีครับ
คือจริงๆแล้วมาจากชื่อเล่นอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเล่นเสียงมันแบบ
คือชื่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 อ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อปลายค่ะปลาย ปลาย
เกิด ปราย
ใช่ปอปลารอเรือสระอายอยักษ์
อ่าโอเคได้ครับ
โอ้ ถามอะไรดี
อุ้ย ทำไมรู้สึกคุณปลายใช่ไหมครับ
ค่ะ ทำไมอะ
อ๋อ ชื่อแช่ไหมครับชื่อแช่ไหมครับ
ไม่รู้ได้ไงอะ
ชื่อเช่ใช่ไหมครับ
ก็ถ้าในทวิตเตอร์ก็ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อเช่โอเคในทวิตคือปกติในโซเชียลเราจะมีชื่อเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตั้งชื่อเล่นกับเพื่อนไว้อะไรอย่างนี้
อ่า
ใช่ค่ะอุ้ยรู้ได้ไง แอบส่องหรือเปล่า
โอเคคุณเช่มี คุณเช่มีคำถามอะไรบ้างไหมครับ
อืมพอดีมีเพื่อนฝากถามมาค่ะว่า
ชื่อเพื่อนคนนี้ชื่อว่าแฟรงกี้ไหมครับ
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ชื่อแฟรงกี้นะครับ
แฟรงกี้
อ่าโอเค โอเคชื่อแฟรงกี้โอเคครับมา
จะว่ามันขอตั้งสติก่อน
คือไม่ใช่อะไรผมแบบผมส่องแบบสดๆเลยครับตอนนี้ก็เลยรู้หลายอย่างอยู่
โอ้โห คือจุงคือเกินไปมากส่งจน เห็นชื่อขนาดนี้โอเคแป๊บนึงนะเราขอเลื่อนดูก่อน แฟรงกี้ถามว่าจุงอยากเอาแฟรงกี้เข้า close friend ไหมแบบอยากจะแบบ spoil เกี่ยวกับปอนทวินไหม เวลาเขาแบบไปซ้อมเป็นวงเจสเปอร์อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหสุดๆอะ
เข้าใจไหม
เอาจริงไหมคือปกติ
ค่ะ
คือปกติคือปกติเราอะจะไม่ได้เขาเรียกว่าไงผมมันจะไม่ได้ค่อย อะสำหรับผมนะด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมกับปอนอะผมกับปอนกับภูวินอะไรเงี้ยจะเป็นเพื่อนกันก็เลยจะแบบ มันก็คงมีแบบ มันจะแบบมีแบบแซวๆกันเล็กๆน้อยๆตามภาษาเพื่อนแต่อาจจะไม่ได้แซวกันจริงจังมากอะไรเงี้ยแบบอารมณ์แบบอันแน่อันแน่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืม
แต่มันแต่ช่วงหลังๆเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันมีมวลบางอย่างที่ มัน มัน มันไม่ธรรมดาอะสำหรับผมนะมันคือมันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โฮขนาดนี้เลยเหรอวะแบบมัน
เฮ้ยขนาดไหน
<clears throat> คือ เดี๋ยวผมอยากจะมาพูดเดี๋ยวผมจะมาพูด
ถ้า อืม
หลังวันที่ไหนวันนี้วันที่เท่าไร
อันนี้วันที่29
30อะครับ
อ๋อ30อ๋อเพิ่งเที่ยงคืน
เดี๋ยว เดี๋ยวสักวันที่ห้าผมมาเล่าให้ฟังแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวจะ
วันที่ห้าผมแบบ
เราจะ ได้
ผม ผมรู้สึกว่าเพื่อนผมสองคนนี้เนี่ย เขา เขาเขาน่ารักผิดปกติ
เฮ้ย
มัน คือโอ๊ยอยากเล่าให้หมดเลยแต่เล่าไม่ได้เลยอะ
วันที่ห้าเลยได้ไหมคืออยากรู้แล้วตอนนี้
ทุกอย่าง คือมันไม่มัน มันมีบางวันที่ อืม โอ้ยมันโดนไปหมดเลยเนาะโอ๊ยมันโดนไปหมดเลยมันอยู่มันมันครอบคลุมไปหมดเลยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยววันที่ห้าแล้วกันผมมาเล่าให้ฟัง
โอเคได้เดี๋ยวเราจะทวงอีกรอบหนึ่งแล้วกันเผื่อจุงลืม
ครับผม โอเคครับ
โอเคอืม มีใครอยาก พูดต่ออ๋อถ้าถามเรื่องงานเจสเปอร์ได้ไหมคะถ้า เอ่อหลังจากงานสงกรานต์แล้วมีงานอื่นอีกไหม
อะไรนะครับมีววงอะไรนะครับ
<laughs> เจสเปอร์ทำไมคะ
อ๋อ Jas วง
ทำไม
Jasper ใช่ไหมครับ
ใช่ได้ยินว่าอะไร
ดีครับผมฝากสตรีมมิงด้วยนะครับ Sadistic นะครับตอนนี้ก็กี่ประมาณ9ล้านแล้วไหมครับ
ค่ะ สิบล้านหรือเปล่า
10ล้านแล้วเหรอครับ
ไม่แน่ใจหรือว่า
หลายล้านอยู่ครับหลายล้านอยู่
หลายต่อหลายล้านแล้วใช่ มีงานอีกไหมคะหลังจากสงกรานต์
ครับ โอ้ย
จะ spoil ไหมมีหรือเปล่า
จริงๆมันก็มีมันก็มีบ้างครับอะไรบ้างแต่ เราก็พูดอะไรไม่ได้เลยจริงๆวันนี้จริงๆครับ
โอเค โอเค ได้แค่ได้รู้ว่ามีก็พอแล้ว
โอ้ยแต่แต่ถ้าคุณถามเรื่องปอนด์วินเนี่ยผมพูดได้เลยว่ามันไม่ปกติ
อุ้ย มันขนาดนั้นเลย
ช่วงนี้มันไม่ปก คือช่วงนี้มันไม่ปกติเลยจริงๆคือ
เฮ้ยโอเค
คือคือผมมันเป็นคนที่เอาพูดตรงๆนะ
ค่ะ
คือผมอะ คือผมผมไม่ชิปมั่วซั่วเว้ยเข้าใจเปล่า คือผม
เข้าใจจุง
อะไรผมอะไรที่ไม่มีมวลผมจะไม่ชิป
อืม
อะไรที่มันไม่ได้ผมจะไม่ชิป นึกออกไหมมัน
อืม
อะไรที่มัน ที่มันเฮ้ยยังไงวะ
อืม
เราจะสานต่อเราจะสานต่อเข้าใจไหม
อื
แล้วพอสานต่อปุ๊บเราไปเจอบางสิ่งบางอย่างเรามันจะแบบเฮ้ยทำไมวะเข้าใจไหมมัน
ม เฮ้ย เข้าใจค่ะ
มัน นั่นแหละครับมัน มันน่ารักครับน่ารักๆ
โอเคเดี๋ยวจะรอวันที่5เมษายนละกัน
ๆโอ้โฮเขินว่ะ
จุงเป็นหนุ่มวายแล้วมันต้องเขิน
เขินจริงๆว่ะ เอาจริงๆแค่คิดแค่แค่แค่คิดถึงอะมันก็ มันก็มันก็แก้มมันก็แก้มปริผมเข้าใจผมเข้าใจพวกพี่
เฮ้ย ปอนภูมิน shipper เขินหมดแล้วตอนนี้
อืม
อืม
จริงๆเอาผมพูดได้เลยว่าผมไม่ ship มั่วซั่ว
โอเคเราเชื่อจุง
คือเราเป็น shipper คุณภาพ เราไม่ยัดเยียดจริง ๆ นะ
โอเคจุงเราเชื่อจุง
จริงเรา ไม่ยัดเยียดเลย ไม่ยัดเยียดเลยแบบชงเวลาคนชงอะเขาชงกันตรงๆนึกออกปะมันไม่มีศิลปะ
อืม อืมจริง
ใช่ไหม
ใช่
คือ คือจริงๆอะมัน การแบบชงชงกันแบบตรงๆอย่างเงี้ยแบบอารมณ์แบบโฮ้ยเป็นแฟนกันแน่เลยโอ้ยมันเก่ามากเก่าชงคนชงตรงกันแบบว่าชงเป็นแฟนกันโอ้โหมันต้องเป็นมันต้องชงอย่างอื่น
ยังไง
ฮะ
ยังไงอย่างเช่น
แบบเฝ้าขนาดนี้ไม่ขับรถไปส่งเลยล่ะ
อย่าง อ่าเออเอาสิ
เอออย่างงี้ เออ เอออย่างงี้เข้าใจไหมมัน
เข้าใจเข้าใจ
มันแบบมันมีหลายเวย์ที่แบบไม่ไม่ต้องชงที่ไม่ต้องชนแบบเข้าใจไหม
เออเข้าใจ
อืมอะ
เออ โอเคค่ะเดี๋ยวไปให้คนอื่นขึ้นพูดต่อได้เลยอืมเดี๋ยวไปเบียดเบียนเวลาคนอื่น
บิดเบี้ยนเวลาคนอื่นไม่เป็นไรครับ
<laughs> ชอบ โอเคค่ะฝันดีล่วงหน้า
นี่แหละครับ Quality Time ครับ
นะคะ โอ เค
Quality Time ครับ
โอ เคค่ะฝันดีล่วงหน้าค่ะ
Quality Time ครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับเขาบอกว่าจุงลองชิปจุงดังบ้าง <laughs> อ่าดีครับดีครับช่วงนี้ช่วงนี้ก็น่ารักดีนะครับช่วงนี้เขาเรียกว่าได้เจอกันเยอะขึ้นนะครับเอ้ยมาไหนดูซิไหนขออ่านคอมเมนต์ดีกว่าผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเฮ้ยตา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 ยอันนี้คือทุกคนปิดปิดหมดแล้วใช่ไหมครับอ่าก่อนก่อนที่จะนอนนะครับผมทุกคนครับผมก็ฝากเพลงด้วยนะครับจริงๆฝากเพลงเจ้าความรักด้วยนะครับตอนนี้แค่ขาดแค่อีกหมื่นหนึ่งนะครับอีกหมื่นหนึ่งนะครับตอนนี้อีกหมื่นหนึ่งก็จะประมาณหนึ่งล้านแล้วนะครับเอ้ยหนึ่งล้านแล้วใช่ใช่ใช่จะครบหนึ่งล้านแล้วนะครับก็ตอนนี้ในในไลฟ์สดเรามีประมาณสองพันใช่ไหมครับคนละห้าห้าฟังสักห้ารอบนี่ก็หมื่นหนึ่งก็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 ล้านหนึ่งแล้วครับทุกคนก็หวังว่าวันนี้จะล้านหนึ่งนะครับครับผมฝากไปสตรีมมิ่งกันด้วยนะครับอ่า น้องจุงแนะนำทรงผมใหม่ให้พี่บุ๊กหน่อย พี่บุ๊กเขาตัดผมสั้นไปแล้วอะเนาะเนาะเฮ้ยพี่บุ๊กเขาตัดผมสั้นแต่พี่บุ๊กเขาก็หล่อนะเห็นไหมตัดผมสั้นแล้วก็หล่อแต่มันแบบผมอะคิดเหตุผลที่ผมไม่ตัดผมสั้นเนี่ยเอาจริงๆไหมช่วงนี้ผมอะคือผมปรึกษาพี่ถาเลยว่าแบบผมอยากจะไว้ผมยาวอะไรอย่างงี้พี่ถาก็บอกว่าไว้ผมสั้นสิจุงมันกำลังเทรนด์นะอะไรอย่างงี้ผมก็บอกว่าแบบไม่เอาผมไม่อยากไว้ผมสั้นมันคนตัดผมสั้นเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมตัดผมสั้นแล้วผมไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ผมว่าผมดูตัวอะไรนะตัวผมดูแบบดูตัวเล็กตัวน้อยไปผมถ้าผมตัดผมสั้นอะไรเงี้ยเอ่ออะไรนะอืมก็เลยผมคิดน่าจะไว้ผมยาวนะอะไรเนี่ย
น้องจุงครับน้องจุงครับ
อุ้ยขอโทษครับเอ้ายังมีคนอยู่บนยนไลฟ์อยู่เหรอครับ
ไม่ไม่ พี่ออกมาได้ขอถามอีกคำถามหนึ่งได้ไหม
อันเดี๋ยวได้ดิผมก็งงผมก็พูดไปเรื่อยๆผมนั่งอ่านตอนแรกผมลืมทุกคนแล้วผมเพราะผมกำลังไลฟ์สดอยู่ผมก็นั่งอ่านทวิตไปเรื่อยๆ <laughs> โอเคครับมา
น้องใจดีจะมีมือไหม
โอ้โหโอ้โหอันนี้อันนี้มีออกแนวบูลลี่
ไม่บูลลี่แบบเห็นเขามีมาสคอตกันอยากรู้
<laughs> หยอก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 ครับคือจริงๆก็เป็นคำถามที่เซนซิทีฟมากเลยครับทุกวันนี้น้องใจดียังมาปรึกษากับผมกับดังอยู่ว่าทำไมน้องใจดีไม่มีมือเหมือนเพื่อน
เราวาดเองนะ
จริงๆก็เราวาดเองอะก็เลยตอบน้องใจดีไปว่าอย่างน้อยเราก็ขายาวนะลูก
<laughs>
อืมเฮ้ยไม่เป็นไรครับจริงๆผมว่ามาสคอตไม่จำเป็นต้องมีมือก็ได้เนาะ แต่ก็สงสารน้องเนาะ <chuckles> แบบพอเห็นทุกคนวาด คน ทุกของ เห็นว่า ทุกคนวาดแล้วมันมีมือก็ เออ เราก็คิดอยู่นะ ทำไมเราตอนนั้นไม่วาดมือนะ แล้วเราไปวาดขนขาให้น้องแทนไม่เข้าใจ
แต่น่ารัก แต่น้องน่ารักครับ
ดีครับ น่ารัก ๆ น่ารัก สีก็น่ารัก เหลือง เหลืองเขียว แต่ตอนที่ผมทำ แบบพวกผมวาด พวกผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ มันจะเป็นอะไรแบบนี้ นึกออกไหม
เราคิดว่าแบบ
ตอนที่พวกผมพูด
อะฮะ
ตอนที่พวกผมวาดน้องใจดีเนี่ย พวกผมแค่คิดว่า เขาก็คงแบบ ทางค่ายก็คงเอาไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คงไปลงแบบบนเพจเฉย ๆ ว่าแบบอันนี้คือวาดรูป การวาดรูปของจุงดังนะ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> นึกออกไหมครับ นึกออกไหมครับ
เข้าใจ เข้าใจแบบกิจกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ
ว่าแบบ
คอนเทนต์
ใช่ แบบเป็นคอนเทนต์กิจกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ยครับ Exclusive นะครับ นี่คือการวาดรูปของจุงดังครั้งแรกด้วยกันนะครับ ก็คือออกมาเป็นน้องใจดีเลย อะไรเงี้ย ก็ ก็ ก็ตอนที่ตั้งชื่อก็ไม่ได้คิดว่า จะอยู่กับเรานานขนาดนี้
แต่ชื่อน่ารัก
แต่สุดท้ายออกมาน่ารัก ก็คือจบแล้ว
เออแต่ฟังแล้วก็น่ารัก น้องใจดี พูดแล้วก็ต้องยิ้ม
น่ารัก
แต่ว่าหน้าบึ้งมากแก้มอุ้มมาก
เห็นไหม เพราะว่า สระอีมันเป็น จริงครับ ยังโชคดีที่ผมวาดน้องแบบ ปากน้องแบบ อมแบบเหมือนอม เหมือนอม อมอะไรสักอย่างแบบแก้ม ๆ อะ
มีแก้ม มีแก้ม
ใช่ ๆ ๆ โอเคครับ ยังไม่มี ไม่มีใครถามอะไรแล้วใช่ไหมครับ น้องรักกับพี่ปรีปรีนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค
ไม่มีอะไรค่ะ
งั้นเราจะเตะทุกคนออกจากห้องนะครับ อยากให้ผมเตะพวกพี่หรือว่าพวกพี่จะออกเองกันครับ
น้องต้องเตะพี่ออกไปเลย
ต้องเตะนะออกไม่เป็นอะ
<chuckles> โอเคครับ เตะนะครับ เดี๋ยวผมเตะก่อน คุณเตะน้องรักก่อนแล้วกันครับ อะ ลองเตะ ป้าม ป้าม แล้วก็ขอเตะคุณซาลาเปานะครับ เตะไปแล้วครับ เตะปุ้ม แล้วคนสุดท้ายก็ไม่น่ารอดนะครับ คุณปรีปรีสวัสดีครับ โอเคครับ นี้ผมพูดได้เลยนะครับ วิธีการเลือกแฟนคลับสุ่มขึ้นมาของผมนะครับ ค่อนข้างดูจากรูปโปรไฟล์ครับ รูปโปรไฟล์มีจุงนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะขึ้นมาประมาณ 90% นะครับ เป็นดังนะครับ ขึ้นมาอยู่ประมาณ 80% ครับ เป็นปอนด์นะครับ อยู่ประมาณ 75% ครับ ครับผม เป็นพี่อู๋อะครับ จะขึ้นอยู่ประมาณ 80% ใช่ เท่ากันครับ 75% นะ แต่ถ้าเป็นน้องซานต้านะครับ คุณขึ้นเลยครับ หยอก ๆ ๆ ๆ <laughs> โคตรไร้มาตรฐานอะ ฮะ ไป ๆ ๆ อืม ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับ จริงๆก็วันนี้ไม่มีอะไรครับ เห็นทุกคน เห็นวันนี้ทุกคนน่าจะว่างๆ ก็เลยอยากออกมา มานั่งคุยกับคนดูนะครับ อืม ครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวนะครับ ทุกคนไปนอนก่อนนะครับ ก็ทุกคนใครที่ช่วงนี้นะครับ ไม่ใช่ช่วงนี้ดิ ได้รับผลกระทบจาก Earthquake นะครับ หรือว่า แผ่นดินไหวนะครับ ก็ขอให้หายไวๆนะครับทุกคนครับผม ใครที่แบบบ้านหรือว่าคอนโดแบบ เขาเรียกว่าอะไร แบบมีรอยร้าวอะไรเงี้ย ขอให้ได้ซ่อมแซมกันเร็วๆนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็อย่าอยู่ใกล้แบบสิ่งก่อสร้างหรือว่าสะพานนะครับ ว่าผมเห็นคลิปในโซเชียลแล้วค่อนข้างแบบ ค่อนข้างอันตรายอยู่แบบมันมีสิทธิ์ที่แบบจะถล่มลงมาอะไรเงี้ย แต่แบบก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนกลัวจนแบบใช้ชีวิตไม่มีความสุขนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็อยากให้ทุกคนระวัง ไม่อยากให้มันมีแบบเหตุ เหตุอะไรเกิดขึ้นที่ไม่ดีนะครับ ผมก็ นั่นแหละครับ แล้วสุดท้ายก็ ขอแสดงความเสียใจกับทุกคนนะครับผมที่มีการสูญเสียใน Earthquake นี้ด้วยนะครับ หวังว่าสถานการณ์ในบ้านเมืองเราจะดีขึ้นนะครับทุกคน ก็เจอกันครั้งแรก หมายถึงแบบเกิดขึ้นครั้งแรกก็หวังว่าทุกคนจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคครับ อืม ผม แต่ก่อนที่จะไปเอามาอีกสัก2คนเลยดีกว่า <laughs> หยอกๆๆครับผม